เสียงเรียกร้องจากสาวๆมาเลยนะคะว่าอยากจะมีบิ๊กไบค์ไปออกทริปกับเขาบ้างบิ๊กไบค์สไตล์ naked ยอดนิยม Ducati Monster เจ็ดเก้าเจ็ด สายลุย Double X บอกเลยว่าไม่คุยให้เสียเวลา สวัสดีค่ะ แวนค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะกับงาน BID Big Bike งานประมูลบิ๊กไบค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้รับเสียงเรียกร้องจากสาวๆมาเลยนะคะว่าอยากจะมีบิ๊กไบค์ไปออกทริปกับเขาบ้าง มาดูกันเลยนะคะว่ามีรุ่นไหนยี่ห้ออะไรที่สาวๆแบบเราสามารถจับจองกันได้บ้าง ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นหลักนะคะ ในการเลือกรถบิ๊กไบค์นะคะ ก็คือความสูงและขนาดของรถนั่นเอง เราจะต้องเลือกให้เหมาะกับสรีระของเรานั่นเองค่ะ วันนี้มาดูกันเลยนะคะ ว่ามีแบบไหนที่เหมาะกับสาวๆแบบเราบ้าง ตามแวนมาเลยค่ะ คันแรกนะคะกับ Kawasaki แซด เก้าร้อย Big Bike Style Naked ยอดนิยม เป็นรถที่ควบคุมง่าย เหมาะทั้งมือใหม่และมือเก่า มาพร้อมกับความปลอดภัยกับระบบเบรก เอ บี เอส ที่จะป้องกันล้อล็อกขณะเบรกฉุกเฉิน ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ มาต่อกับคันที่สอง Ducati Monster เจ็ดเก้าเจ็ด Naked ยอดนิยมของคนไทย เป็นรถที่เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งรูปร่างหน้าตาและเสียงเครื่องยนต์ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และเป็นรุ่นที่สร้างชื่อให้กับคนไทยได้รู้จัก Ducati เลยทีเดียวล่ะ สาวไหนนะที่ได้ขี่รับรอง หนุ่มๆมองเหลียวหลังเลยค่ะ มาต่อกับ Naked อีกสักคัน Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด รุ่นล่าสุดเลยนะ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ มากับรูปทรงล้ำสมัยที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจาก Dark Side Japan เหมาะกับสาวยุคใหม่ที่ไม่ชอบอะไรที่จำเจ และมากับสีเทาใหม่ล่าสุด Storm Pro สองพันยี่สิบเอ็ด สองคันสุดท้ายสายลุย Double X บอกเลยว่าไม่คุยให้เสียเวลากับ Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ และ Kawasaki Versys X ค่ะ เป็นรถที่เหมาะกับสาวๆที่มีส่วนสูงค่อนข้างสูง สัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป สามารถขับขี่ได้สบายหายห่วงเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสาวๆ ชอบรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้าง แต่ที่อยากจะขับขี่แบบสบายใจหายห่วงนะ แวนแนะนำว่าให้ไปเรียนเสริมสร้างทักษะในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองค่ะ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะกับงาน Bid Big Bike งานประมูล Big Bike ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเที่ยงตรงนะคะ ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนี่เลย และอย่าลืมนะทุกคน ขับขี่ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ และเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีด้วยนะคะ บ๊ายบาย